สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับพรุ่งนี้นะครับพี่น้องอสสสมจำนวนหนึ่งล้านห้าหมื่นคนนะครับจะได้รับเงินโอน ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ รอบโอนเดือนกรกฎาคมในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ จำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับพี่น้องอสสสม จะมีจำนวนหนึ่งนะครับที่จะ ถูกหักเงินสงเคราะห์ย้อนหลังนะครับจำนวนสองรายการนะครับก็คือจะหักย้อนหลังรอบรับรองเดือนพฤษภาหกสี่ สองร้อยเจ็ด บาทนะครับจำนวนที่เรียกเก็บ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบ คนนะครับแล้วก็รายการที่สองเงินสงเคราะห์ย้อนหลังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจำนวนเงิน สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท สมาชิกที่เรียกเก็บนะครับ สองหมื่นหกร้อยห้าสิบสาม คนนะครับก็ฝากบอกพี่น้องทุกท่านนะครับชี้แจงด้วยนะครับว่า บางท่าน ไม่ถูกหักนะครับบางท่านได้รับเต็มห้าร้อยบาทและบางท่านเท่านั้นนะครับ ประมาณหมื่นกว่าคนนะครับที่จะถูกหักย้อนหลังในเดือนพฤษภาและบางท่านจะหักในเดือนมิถุนาเป็นการหักย้อนหลังนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ